สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch Why
Watch My Channel
Watch My Channel
Channel
วิววิวว
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ิว
Watch Why
Watch My Challenge
เป็น เกือบจะพูดออกไปว่าไม่ใช่
Challenge
เออ
ติ่งแต่ ไม่ใช่ challenge ใช่
Watch Why Challenge นะครับ
จร
เพราะว่าเราจะมาทำอะไรกันคะ
ิง
วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดี
ถึงแล้ว
มาร่ำเรียนวิชา
เราเรียน
ATLAS หนึ่งศูนย์หนึ่งกันจ้า
เย
เย้้ มาทำความรู้จักน้อง
ทำความรู้จักน้อง ATLAS เพราะเรารู้มาว่า
ใช่ น้องจะ
วันพรุ่งนี้ในวันที่เราลงคลิปนี้ทุกคนเรามาเรียนรู้ก่อน
อืม
เพราะว่าพรุ่งนี้เหมือนน้องจะปล่อยเพลงใหม่
ปล่อยเพลง
อ่า
มา ถูกต้องเราก็เลยจะมาทำก่อนเพื่อทำความรู้จักกับน้องๆเดี๋ยวเผื่อว่ามีโอกาสได้ทำ
อืม
เอ็ม วี จะได้
react เราจะได้รู้จักน้อง
รู้จักน้องมาก
เออ
ได้
ขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยช่องเราอ่ะเคยทำ
จำน้องได้
เอ็ม วี น้องไปแค่หนึ่งครั้งเอง
สมัยน้องเดบิวต์
อืม
เดบิวต์แรกๆใหม่ๆเลย
ใหม่ๆเลย
แล้วเหมือนกับว่าเอ้ยแบบเราห่างหายจาก T-Pop ไป
น
นาน
นานพอส
าน
อยู่
มควร แล้วก็เลย แล้วเราก็เลยได้มีโอกาสได้เหมือนมาโพสต์บอกตอนนี้ทุกคนจะได้ทราบว่าแบบเอ้ยใครอยากทำเกมให้เรา แล้วก็มีแฟนช่องใจดีหนึ่งท่านก็คือพี่ฮูกนะครับผม
อืม คนดีคนเดิม ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ค่ะ
ับ พี่ฮูกก็ได้บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่ทำเกม ATLAS ให
ใช้ ่
แต่ต้องออกตัวอย่างนี้ก่อนว่าทุกคนเกมเนี้ยที่พี่ฮูกทำมาให้อ่ะพี่ฮูกทำมาให้นานมาก
ว่า ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ตั้งแต่ปีที่แล้วและเราอ่ะก็ดองไว้ทุกคน
เออแบบไม่มีเวลาเล่น
จริง
ไม่มีเวลาเล่นเลย
เลย
ดองเค็มไว้
แล้ว เราก็เลยบอกว่าพี่ฮูกเนี่ยเดี๋ยวจะอัดแล้วนะพี่ฮูกเลยบอกว่าเอองั้นฝากแจ้งแฟนๆต้นคลิปว่าเกมเนี้ยผมทำมาให้อ่ะนานแล้วแล้วในในคลิปตอนแนะนำเนี่ยได้ใส่อา
เออ
เออข้อมูลมัน
ยุน้องไป
ใช่ตอนนี้มันอาจจะคลาด
อาจจะไม่ตรง
ข้อมูลอาจจะยังไม่อัปเดตเพราะว่า
เคลื่อนละ
มันนานไง เราดอง
เพราะว่านานไว้
มันมันอัปเดตตอนที่พี่ฮุกทำแต่กว่าเราจะเล่นน่ะ
ใช่แต่ว่าตอนที่เราเล่นอ่ะมันไม่อัปเดตแล้วต้อง
ใช่ ขออภัยด้วย
ขออภัยนะครับ
ขออภัยทุกคนด้วย
นะทุกคน
ขอโทษด้วยนะครับผมเป็นเพราะพวกเราดองเองจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่ผิดที่
จริง
ไม่ผิดที่ใครผิดที่พวกเราดองเองนะ
ใคร
ใช่จริงๆพี่ฮุกทำให้อย่างดีที่สุดแล้ว
ครับ ใช่แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมไปจดจำน้องๆกันสำหรับแฟนคลับน้องๆสามารถมาตรวจสอบพวกเรา
ไปด้วยกันนะคะ รวม
ได
ได้ว่า
้
มาเออ
พี่วัดวานั้นเป๊ะแค่ไหนเอ
จริงแต่ว่าถ้าเกิดจำอะไรยังไงผิดไปก็อย่าด่ากัน
อ อย่าว่ากันเดี๋ยวเราจะ
เป็นแค่ครั้งแรกนะทุกคน
ค่อยๆเรียนรู้นะ
จริงค่อยๆเรียนรู้ไป
จร
ครับผม
ิงแต่ตั้งใจให้ดีเลย
ถูกต้องครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับถูกต้องและ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยค่ะ
Watchwhy มี Membership นะถ้าอยากดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
ใช่จ้า
และที่สำคัญเรายังมีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับผมให้ชอบคลิปนี้เป็นพิเศษให้กำลังใจพวกเราได้นะครับผม
ใช่จ้า
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปเล่นกันเลยจ้า พี่โอก็บอกว่าเว้นมาไว้ให้ฮานะเป็นรูปนกฮูกน่ารัก
น่ารักเชียร์เป็นรุ่นโอ้โห อ่า
อ่ามาแล้ว
อุ้ยรูปน่ารักจังเลย มีกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้า
ATLAS หนึ่ง
เจ็ดป่ะ
หกเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจ้า
เอ้ยน่ารัก
ไปทุกคน ATLAS เป็นศิลปินชายกลุ่มแรก และเป็นศิลปินกลุ่มที่สองของค่าย เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Entertainment ต่อจาก โฟร์อีฟ
อ่า
อ่านะคะเดบิวต์เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม หกสี่
อ่า
มีแฟนคลับชื่อว่า เอลิส นะคะ
เอริส
มีผลงานออกมาแล้ว สี่ เพลงแล้วอ่ะแล้วเคยทำ Mayday Mayday ใช่
อ่า
มีทั้งหมด เจ็ด คน
โอ้ยเราเราชอบเพลงคุยแก้เหงามากเออ
เออเออเคยฟังใช่ไหม
เคยเคยฟังคุยแก้เหงา
โอเค มาต่อกันค่ะ คนแรก จูเนียร์
อ่ะจดกัน
เดี๋ยวขอจดกันนะคะทุกคน
จูเนียร์เราจะใช้วิธีใดในการจำน้องดีนะเดี๋ยวนะ
จูเนียร์
จูเนียร์
ขอเวลาจดจำน้องๆนิดนึงนะทุกคน
อืมสองสองสี่
อืม
โอ้น้องเกิด สี่สิบ ณภัทรโอสายไทย
อ่ะ
อ่ะ พร้อมอย่าง พี่โดมพร้อมไหมคะ
อืม
ต่อนะ
อืม
ต่อไป เจษ
อ่า
คนที่สองน้องเจษ
เจ็ด ว้าว
น้องเจษหล่อจัง
เอออืม
น้องเจษพัฒน์ไพบูลย์โอภาสสุวรรณ
อืม
วันนี้แบบว่า
น้องดูจะเป็นคนตัวสูงนะ
อืม
ใช่ไหมเนาะต่อไปค่ะทุกคน พร้อมนะ
ครับ
ภูมิ
ภูมิ
โอ้น้องภูมิน่ารัก
หน้าจุ้มจุ้มน้องภูมิ
ภูมิ
อืม
น้องน่ารักเนาะ
อืม
อืม
อันนี้
จะจำน้องได้ไหมเนี่ย
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่น่าจะเกิดสี่ศูนย์กันเนาะนี่น้องเกิดสี่หนึ่งอ่ะต่อจ้า
ใช่ เรียงเรียงตามอายุ
นายอันนี้ฉันจำได้เพราะว่าเป็นลูกศิษย์ฉัน
หรอ
จริงเหรอ
ลูกศิษย์ที่สตรีวิทย์สองตอนอยู่โรงเรียนเก่า
อ๋อ อืม nice
Nice วิชพลสมคิดถูกต้อง
เธอเคยสอนปะ
ฉันไม่เคยสอนห้องนาง
อืมแต่ว่าจำน้องได้
ใช่ เคยเห็นอยู่ตอนที่โรงเรียน
อืม
ตอนที่อยู่โรงเรียนสตรีวิทย์สอง
โอเค
ต่อไป ออริน อ่า
อ่า น้องมีความลูกครึ่ง
ใช่ สุภกิจ เพนนอช
เออเออวิน
โอ้ยเกินคือสี่หก สิบเอ็ด
หืม
เด็กมากเลยอ่ะ
มีนาสี่หก
ห่างจากเราสิบสองปีเลยเหรอ รอบหนึ่งเลยปะ
ใช่ถ้าสิบสองปีก็รอบหนึ่ง
ใช่ เออร์วิน
เขาเกิดปีนักษัตริย์เดียวกับเรา
เออ ต่อนะคะทุกคน
ค่ะ
มิวออนอุ้ย
ฮะ เนาะเนาะ
ชื่อน่ารักอ่ะ
นางชื่อนันนนใช่ไหมนันนน
มิวออน
มิวออน
เอ้ยนอนอนอ มิวออน
มิวออนนะนนนามปีติ
อืม สิบเก้า
อ่า อู้
หกคนละ
ชื่อเก๋มากเลยเนาะนันนน
เออ ณนน
โอเคต่อไปค่ะเจ็ดน้องแทด
แท ดอันนี้เป็นคนเดียวที่เรารู้จักนะ เพราะว่าเคยเห็นน้องใน เอ็ม วี ของ โฟร์ อี
อ่าใช
ก็เลยแบบจำได้
่ เนาะ
ครบแล้วใช่ไหม
น้องเป็นมักเน่อะ
ใช่มักเน่ ถาปนาจงกลรัตนาพร
โอเค
ค่ะโอ้
ชื่อ
จริงๆแล้วถ้าพอพอพอมาดูจริงๆแล้วเนี่ยก็คือทั้งเจ็ดคนเนี่ยเขาจะมี character แตกต่างกันเลยเนาะ
หน้าไม่เหมือนตัวเอง
ใช่ก็ก็แตกต่างนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าพอแบบเห็น ทีละคนแล้วจะจะจำน้องได้เลยไหม
ใช่ใช่ ได้อะทุกคน
แต่ว่าพี่ฮุกน่าจะมีทวนอีกรอบหรือเปล่ายังไง
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะตอนนี้ก็คือสมาชิกทั้งเจ็ดคนครบแล้วนะคะผมแปะไปต่อเลยนะทุกคน
อ่า
ลองดูกันอีกรอบอ่ะเป็นการทบทวนเป็นการ
อ่า
recheck นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักน้องๆก็เดี๋ยวมาเล่นกับพวกเราได้นะครับผมอ่ะไป
อืม
จูเนียร์อ่า
อ่า
อ่ะ
อืม
พอทำผมสีต่างๆกันแล้วก็แบบ
เออ
เธอรูป น้องเขา
น่าจะดี
มีความ คล้ายกับนิกกิ
อืม
บางมุมนะบาง
อื
บางมุมบางมุม
มุมบางมุม
ม
น้องนิกกิอะ
มิกี่เอ็น
เรารู้สึกว่าน้องคล้ายๆน้อง ชื่ออะไรนะนะ <laughs> อยู่ๆก็ลืมออกไปจากสมองฉันได้ยังไง ทินิตี้น่ะ
ปอร์เช่เติร์ด
no ไม่ใช่ มีปอร์เช่มีเติร์ด น้องที่เล็กที่สุดชื่ออะไรนะ
แจ็คกี้
เออ
เออน้องที่เล็กที่สุด
อ๋อเอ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 อ
เออ มีความแบบนิดนึงอ่ะ
ใช่ มานี่เป็นเทคนิคในการช่วยจำของพวกเรา
ใช่ใช่ทุกคนอย่าอย่าอย่าถือสานะ
ใช่เป็นเทคนิคของพวกเรานะคะ
ด้วยแบบทรงผมอะไรเงี้ย
เออมาต่อนะคะ
เออ
เจ็ด
อืม
อ่า
เจ็ด อืม
อืม ได้
อืมได้อยู่
น้องเจษแบบว่า
จมูกโด่งมาก
ใช่ โอเค
อืม
ต่อนะ อืม
ภูมิ
อืม
อู้
โอ้โหรูปนี้ก็ไม่เหมือนกันเลยนะเนี่ย
เออรูป
เป็นสามสามลุค
เออ
ใช่สองลุคที่แตกต่างกันมาก
สามสไตล์มาก
คืออย่างตอนเรียนเรียนรอบแรกอ่ะ น้องจะมีความเป็นแบบตีตีอะไรแต่อันเนี้ยดูดูแบบว่าอินเตอร์มากเลยเนาะอันเนี้ย
ตีตีจุ่มจุ่ม อืม
ดูไม่จุ้มเลยดูเท่มากเลยอันเนี้ย
จริงอันนี้ขรึมมากรูปรูปนี้
น้องภูมิ
อืม
ต่อจ้ะ
อืม
ไนท์
นะ
อ่า
อ่า ตาโต
ใช่ ตาโตมาก
อุ้ย
น้องไนท์
อืม
โอเค พอไหมคะ
ได้ได้ค่ะ
ต่อไป
อ่ะเออวิน
ออรีนานี่ก็คือชัดเจนเป็นเอกลักษณ์ของเขา
อืม
คิดว่าทุกคนน่าจะจำน้องได้
อืม
ลุคใส่แว่นน่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่ใช่ทุกคน
เนาะ ลุคนี้ก็คือแบบว่าลุคกลางก็คือแบบอินเตอร์มากผมแบบผมสีสวยมาก
ลุคกลางจึกมาก จริงจริง
ต่อนะจ๊ะ มีวอน
มิวออน
อืม
อุ้ยมีวอนน่ารักอ่ะ
น่ารักน่ารัก
มีเจม
เออแจมแจม ถ้าฉันตอบผิดทุกคนอย่าว่าฉันนะ
จริง <laughs> กลัวเหมือนกันแต่เดี๋ยวจำน้องให้ดีที่สุด
อ่ะ ต่อค่ะ แล้วก็แท
น้องแท
ทน่ารัก
ส เออเออพอผมแบบสามลุคก็แบบแตกต่างอยู่
อุ้ย
เป็นเจป๊อปเลย
นะ เออมีความแบบผมสั้นผมยาวอะไรเงี้ย
น้องแททมีความเหมือนเจ้าล่างหน่อยๆไหม
อันนิดหนึ่ง
นิดนึง
เหมือนเจ้าล่างนะ
อันนิดหนึ่ง
เจ้าล่างวงไรซ์นะ
อืมนิดหนึ่งนิดหนึ่งเขาตีตีผอมๆหน่อย
นะ ตีตีใช่ เนี่ยรูปรูปกลางอ่ะ แบบยิ้มเหมือนเลยนะ
เออเออเออมีแก้มนิดหนึ่งอืมอืมอืม
ใช่ อ่ะโอเค มารอบแรกค่ะรอบฉันตื่นเต้นมาก
ว้าย ตื่นเต้นอะ
อย่าลืมจดแคงด้วยนะคะทุกคน
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
มาเริ่มกันเลยจ้า Round one start
ตึง
อ่า
อ่า
เนี่ยนะ เธอลายมือฉันแย่มากตอนนี้
เก่งไม่กลัวกลัวช้าค่ะ
เห็นไหมนะ
แต่น่าจะตัวใหญ่อีกหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้า
ได้เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้าหาหาแบบปากกานี่มา
ทุกคนตอบมาแล้วนะคะทุกคนตอบน้องภ
หนึ่งสองสามู
น้องภ มิ
มิ เย
เย้้
ได้หนึ่งคะแนนแล้ว เฮ้ยเก่งเว้ยไอ้เต้ยมันเก่งเว้ย
เพิ่งเริ่มนะอย่าเพิ่งขิงนะ
เต้ยมันเก่งเว้ย
อ่ะจดคะแนน
จดคะแนนค่ะ มารูปที่สองค่ะ พร้อมนะคะ
ครับ
นี่
อุ้ย เอาละ
เก่งไม่กลัวกลัวช้า
กลัวช้า
ฉันตอบมิวออน
เออ
ฉันก็ตอบมิวออน
เหมือนกัน
ไปค่ะ
เย
เย้
้ เฮ้ย เรายังได้อยู่นะ
เรายังได้อยู่พี่ฮกต้องภูมิใจ
จริง
แต่นี่พี่ฮกบอกว่าเพิ่งแค่สองข้อ
อย่าเพิ่งดีใจไป
ไม่ต้องดีใจไป อื
อ่า
ม
อืม
เอาละ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ
พี่ดน
เร็วๆหน่อยสิ
พี่ดนรีบอ่ะ
จี
เออ คนเดียวกันปะ
เฮ้ย
คนเดียวกันปะ
ไม่
ไม่เหมือนกันเลยเหรอ
เต้ย
จริงปะเนี่ย
ฉันมั่นใจมาก
ไม่มีอ่ะ
เย
โอ๊ย
้
ทำไมอะคะ ทำไมอะคะ
พี่เต้ยผิดละ
ผิดไปแล้วหนึ่งข้อค่ะพี่โฮกพี่โฮกอย่าว่าเต้ย
นี่ไม่ว่าโอ้ย
แรงมาก
เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูเก่งกันเกิน
เอ
โอเคโอเค
ไปไงมันต้องมีคนผิดบ้าง
อจริง
เออเออ
ตามสไตล์
เออ
เออ ต่อค่ะ อ่า
เออ
อุ๊ย
มาค่ะ เริ่มเลย nice จ้า
เย
ใช่ไหมเย้
ใช
้
สามคะแนนแล้วเว้ย
เฮ้ยเก่งมากพวกเรา
สามคะแนนแล้วเว้ย
จริง ตัวตึง
ตัวตึงมาก มาต่อไป
ตึงจริงเส้นตึง
มุย
เอ้ย
จะเป็นใครไม่ได้นอกจาก
แท
แพท
ด
เย้
ยังไม่กดเฉลย <laughs> เย่แล้ว
แย่ละแย่
น้องแท
น้องแท้ถูกต้องค่ะสี่คะแนนแล้วฉัน
ด
ฉันผิดไปข้อเดียวขอโทษนะคะทุกคน
ฉันเต็ม
อย่าว่ากันนะ อย่าว่ากันนะ ต่อไป
เออ
อ่า
อืม
น้องเจ
น้องเจ ด
เย
เย้
้
เยี่ยม
เก่งจริงพวกเรา
จริง พี่พูดต้องไม่ผิดหวัง
ห้าคะแนนแล้ว
แล้วก็แอสลิททุกคนต้องไม่ผิดหวัง เอลิทเอลิท
ใช่
เอลิททุกคนต้องไม่ผิดหวังในตัวเรา
มาต่อไป
อ่ะตอบเลยไหม
ตอบเลย
หนึ่งสองสาม
เออร์วิ
เออวิน
น
เย่ได้ไปเลย
แล้วคนนี้ต้องมั่นใจมากนะ
เออร์วินเลิศ
จริง
พวกเรานะคะ
ไม่ยากเนอะไปต่อกันเลย
เพราะว่าน้องไม่เหมือนกันด้วยเนาะ
ใช่แต่ว่าฉันตอบผิดไปแล้วหนึ่งข้อ
เออ
ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ขออภัยพี่ฮุกด้วยนะคะ
มา
มาไปต่อเลย
เริ่มยากแล้ว
ต่อไป
เดานะ
มาแบบไหน
round two
start อ่ะ
อ่าให้
หนึ่งกับ
ได้
เลือก
สอง
อืม
เธอ
พี่เต้ยเริ่มสับสนเหรอ
ทับสนละ
ถ้าลายมือไม่สวยขออภัยนะทุกคน
ตอนเนี้ยสองคือจูเนียร์หรือเจสทุกคน
เติมไป เลือกไป
หนึ่งสองสามหนึ่ง
หนึ่งสองสาม เย
นายสอ้งเจ็ด
เย
หนึ่งนายสองเจ้สอันนี้ก็ได้หนึ่งคะแนนถูกไหม
เออ ให้หนึ่งหรือสอง
หรือสอง ให้สองไปเลยเพราะว่ามีข้อหนึ่งข้อสอง
อ่ะอ่ะให้สองเลยเอออ่ะนับเป็นนับเป็นรูปนะ
โอเค โอเค
ถูกไหม
ใช
ใช่
โอ่เคมา
ลบกัน
โอ้ my oh my god
อ๋อ เลิศนะฉัน
เก่งมาก
ได้ละมาต่อค่ะ
ว้าว
ว้าว
โอ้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 อืม
หนึ่งกับสอง มาเฉลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
ภูมิกับเออร์วิน
ภูมิกับเออร์วิน
เย
เย้
เย้
้ พวกเรายังถูกกันอยู่
ได้อีก เออตอนนี้คนได้สิบเอ็ดมาฉันได้สิบคะแนน
ใช
ใช่
ไม่เป็นไรค่ะ
มันต้องมีลดหลัดกันบ้างใช่ไหม
เออแบบ
จริงห่างกันเล็กน้อย
ห่างกันเล็กหน่อยเกมนะคะต่อไป
เพราะมันคือเกม
ป้าม
โอ้โห
หนึ่งสองสาม
อืม
อืม
น้องชื่อ
อืมไอชุดดีนะ
แป๊บนึงนะ
ฉันว่าฉันเริ่มตกหลุมรักคนที่สองละรูปเขาดีมากเลย
เออ จริง
เนาะ
รูปดีรูปดี
แป๊บนึงนะทุกคนโอเค
ได้ค่ะ มา
อ่ะ
เฉลยจ้า
ก็คือน้องมิวออ
หนึ่ง มิออนจู
น้องมิวออนจูเนีย
นจูเนียร์
เนียร์แท
ร์และแท็กเย็
และแท็กจ้า
ก
้
เย
เย
ได้ไปอีกสาม้
้ เก่งมาก
เก่งพวกเรามันเก่งว่ะ
ว่าพวกเรามันเก่งว่ะ
หนึ่งสอง
เออ
ดอก
สาม
ฉีดยาม่านมาหนึ่งโดส
เออผิดก็คือแบบว่าผิดแค่แบบเป็นคอนเทนต์
ผิดก็คือผิดก็คือเรียนรู้ไง
ผิดผิดเป็นคอนเทนต์
ใช่
ผิดเป็นครูไง
จริง
เพราะว่าเป็นครูจริง
เป็นพูดจริง
เพราะเป็นครูจริงๆโอ้อ่าเริ่มเลย
ๆโอ้
ๆ โอ้
เริ่มแล้ว
เริ่มแหละของจริงมันคืออัน
โอ้
เริ่มแล้ว
นี้ค่ะ
รูปแรก
ของจริงมันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน
อืมโอ้ตายละตายละ
อ่ะแล้วความมั่นมาแล้ว
มาละเลย
ความมั่นได้ทำงานแล้ว
ความมั่นในทำงานแล้ว
มันยังตอบเสร็จยัง
อ่ะ น่าจะได้นะอ่ะ
อ่ะ
ยังไม่เสร็จ
เก่งไม่กลัวกลัวฉะอีกแล้ว
พี่เต้ยเหมือนเราปะเว้
เหมือนใช่ไหม
ยเหมือน
เออ
เธอ
พี่เต้ย
โอ้มาโอ้ my god
ต้องเลือกละ
หนึ่งกับสามอ่ะเธอฉันหนึ่งกับสามก็คือคนที่ฉันสับสนอ่ะ
อืม
ถูกไหม
ใส่คนที่เธอมั่นใจก่อน
พี่เตย พี่เตยหัวเราะกูอ่ะ
มา
เอ้ย
อ่ะมา
ต่อไป
ขอร้องอีเต้ยขอร้อง
มาหนึ่งสองสาม แทสไนจูเดีย
แนทนายจะเย้
ยา
พี่เตยได้หนึ่งคะแนน
ยา
งงมาก เป็นคอนเทนต์
เพราะว่าผิดเป็นครูพี่เต้ยมันก็เลยต้องผิด
เออ
หันไปปุ๊บเอิ่ม
งง อีเต้ยขำกูรู้เลยอ่ะ
เอิ่มแบบหันแบบเอิ่มพี่เต้ย
เอิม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 
อืม อ่ะต่อ
อืม
เอามาโอ้โหมา
อืม เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสามพี่ฮ
พี่โฮ
เอาสี
ู
สามให้น้องคนที่
โอ้ยเมื่อกี้เราต้องได้
น้องกางเกงแดงคนที่สี่
เมื่อกี้เราต้องได้กี่คะแนนอะ
โอเค เมื่อกี้สาม
สาม
มึงตอนนี้เรากี่คะแนนแล้วกูจดผิด
พี่เต้ยกับไอยพี่โดนกับกูเท่ากันใช่ไหม
เออเออ
สิบเจ็ด
โอเค
ใช่กูสิบสี่เอ๊ะกูสิบสี่
อ๋อต้องสิบเจ็ดใช่ไหมโอเคอ่ะเอาให้เท่าเตย
ใช่ เพราะเรายังไม่ผิดใช่ไหมพี่โดน
แชร์แล้ว
ไป ไหนเต้ยดูสิ เช มา
มาค่ะ
เลย
เราเฉลยค่ะหนึ่ง
มิว
มิวออน
มิออน
ออน
สองภ
ภูมิ
ูมิสามเออร์
ภูมิสามเออ
เออร์
วิน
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 สี่
สี่เจ็ด
เจ
เจ็ด
ด
ก็บวกไปเลยจุกจุก
เฮ้ย
บวกไปอีกสี่เว้ยหนึ่งสองสามสี่เลิศมากไข่เต้ยมันเก่งเว้ย
ลด มา มา ไป
ผิดเป็นคอนเทนต์ทุกคนก็ต้องเข้าใจ
ผิดเป็นผิดเป็นเต้ยนะคะเพราะผิดเป็น
จริง คร
ครู
ู
อ่ะต่อค่ะ ไปกันต่อที่รอบสุดท้ายอ่ะรอบสุดท้ายแล้ว
อ่าต้องเป็นแบบรูปหมู่แล้วไหม
รูปหมู่แน่นอน
เออ
รอบสุดท้ายไปดูกันเลย Final round start
โอ้ star
start
โอ้มา
ว้าว
เออโพเดียมมา
เออ
เฮ้ย
น่ารักจังเลยเนาะพอดูอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ไป
ฉันมั่นใจมาก
นี่ก็มั่นใจว่าจะถูก
เออ
มา เฉลยค่ะ หนึ่งเทสสองมิวออนสามไนท์สี่เจ็ดห้าเออรินหกภูมิเจ็ดจูเนียร์
แท
เฮ้ยเก่งมากเก่งมาก
ห้าหก
เอาไปเจ็ดคะแนน
เจ็ด
นะคะ ขอเขียนคะแนนนิดนึงคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เออพอรวมๆกันก็แบบดูออกอยู่เนาะ
ใช่
น้องแบบ
เพราะว่าน้องแบบว่า
เอกลักษณ์ดีอะ
แต่พอมุมข้างเนี่ยฉันก็เลยเริ่มสับสนไง
เออ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะคะทุกคนขออภัยด้วยนะคะ มา
น้องแทนไม่รักจริงด้วย
ใช่ต่อไป
ว้าว
ว้าว
โอ้โห เดี๋ยวนะ
เอาละ
เอาละ
อันนี้มีความแบบปิดหน้าปกปิดเล็ก
จริง เราใช้เขียนคนที่มั่นใจก่อน
จะไล่ไปทีละคน
ๆเออ ไป
เฉลยค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
เจ็ด
สองมิวออนสามภูมิสี่จูเนียร์ห้าแทหกไนท์เจ็ด
เออริน
ทุกคนเป็นพยานฉันตอบถูกหมด
เฮ้ยเก่งมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ ด พี่เตยเราต้องได้เท่าไหร่หรอ
ตอนนี้เหรอเดี๋ยวนะ
สี่สิบ
หนึ่งเดี๋ยวนะยี่สิบเอ็ดบวกสิบสี่
สามห้า
เออสามห้า
ฉันได้สามสิบสอง
มา
ฉันจำได้นะแต่ฉันไม่เจอฉันจะไม่พูดเยอะ
เดี๋ยวเจ็บคอ
อ่าเพราะว่ากลัวหน้าแตก ต่อค่ะ
เอามารวมใช่ไหม
มา
อ่า
โอเค
มา
หนึ่ง ดูดีๆว่าสี่สี่ห้าสี่ห้าหกสิบ
เออดูเลขดีๆด้วย เอ๊ะ
อืม
เฉลยค่ะ
อันนี้เขาทำรูปน้องหัวโต
มา หนึ่งมิวออนสองเจสสามภูมิสี่จูเนียร์ห้าไนท์หกแทเจ็ดเออร์วินเฮ้ยฉันถูก
เฮ้ย
ฉันถูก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 หมด
เราได้เต็มกันอีกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เก่งไม่ไหว
เจ็ด ปังมากเว้ย
จริง
ฉันเนี่ยจริงฉันจำได้แหละแต่ฉันทำผิดในคอนเทนต์
จริง เดี๋ยวมันจะถูกหมดมันจะแบบดูเก่งเกินไปอะ
เก่งเกินถูกต้อง มาต่อเลยจ้า
ไป
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่ต้องดี ๆเฮ้ย
เบอร์สามนี่พอยิ้มแล้วเปลี่ยนเลย
จริง
หน้าเปลี่ยน
จริง ฉันเกือบตอบผิดแล้วอะ
โอ้ยฉันชอบรอยยิ้มน้องเบอร์หกมาก แบบแจ้งแบบแจ้ง
น่ารัก อ่ะ
เฉลยนะคะทุกคน
มาหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดสองไนท์สามจูเนียร์สี่เออร์วินห้าแทนหกมิวออนเจ็ดภูมิเฮ้ยพี่เตย
โอ้ เก่งมาก
พี่ออน
ตอนตอนแรกเกือบตอบสามเป็นน้องภูมิแหละตอนแรกแบบว่าเฮ้ย แต่พอดูอ๋อ
น่ารักอะอีกเจ็ดคะแนน
เขายิ้มแบบนี้เปลี่ยนไปอยู่นะ
สี่สิบเก้าคะแนนแล้วพี่เตย
เก่ง
ห้า อุ้ย อุ้ย หก เจ็ด มาค่ะ ต่อไป ต่อไปนะคะทุกคน
ค่ะ
อ้าวจบแล้ว
ว้าย
ว้าว
ตายแล้วได้เต็ม
แล้วจบแล้วทุกคน
คือคะแนนเต็มแล้วสี่สิบเก้าใช่ไหมพี่ดน
ใช่เราได้สี่สิบเก้า
ใช่ พี่ภูบอกว่าหวังว่าจะจำน้องๆได้มากขึ้นนะครับ
เย้
จบแล้วพี่พี่เต้ยได้ สี่สิบหก คะแนน
เตยกับพี่ดนได้สี่สิบเก้าคะแนนเต็มเลย
เย้ว้าว
เฮ้ยแบบปังรู้สึกจำน้องได้เลย
สี่สิบหก คะแนนนะคะผิดไป
จำได้เลย
ผิดไปสามข้อ
ผิดไปสามข้อ ไม่เยอะไม่เยอะ
จริง เดี๋ยวพอมี เอ็ม วี ใหม่นี่น่าน่าจะได้
น่าจะจำได
น่าจะ
ละน่าจะ
้
ได้ละ
ได้ละ
พอมาตั้งใจเรียนจริงๆ แล้วก็ตั้งใจจำจริงๆอ่ะ รู้สึกว่าทั้งเจ็ดคนมี character ที่แตกต่างกันเนาะ
เออใช่
สามารถแยกออกได้เลยทุก
มาก
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าน้องมีความแบบ
คน
character ซ้ำอะไรอย่าง
ใช
ๆอืม่
เงี้ยเนาะในแบบหน้าน้องๆอ่ะเออ
แล้วทุกคนน่ารักมากเวลาแบบว่ามุมถ่ายรูปเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากเลย
จริง ยิ้มน่ารักมาก
ใช่จ้ะ
อืม
เฮ้ยรอดูรอดู
นะครับก็
เอ็ม วี ใหม่
เดี๋ยวไว้รอติดตามนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปในต้นคลิปว่าวันพรุ่งนี้น้องจะปล่อย
comeback comeback
comeback นะจ๊ะ
เออใช่แล้ว
กับอัลบั้มกับซิงเกิลใหม่ต่างๆ ก็เดี๋ยวเรามารอรุ้นกันนะครับผม
อืม
โอเค
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า
สวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย